สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับ BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่พลาด escape คันที่แล้วไปนะฮะก็วันนี้ผมเนี่ยจะมาแก้มือนะครับแล้วก็มาแก้ตัวด้วยนะครับสำหรับใครที่พลาดไปนะแต่ว่าจะเป็นอัปเกรดนะครับรุ่นใหม่กว่าเดิมนะฮะปี สองพันสิบเอ็ด นะครับด้านหลังผมเนี่ยนะฮะราคานะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสาม นะฮะต้องบอกถ้าเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ที่ผมก็แบบเฮ้ยขนลุกนะครับเพราะว่าคันนี้มันไม่แก๊สด้วยนะ สองจุดสาม คันนี้ก็ประหยัดนะครับเครื่องสี่สูบดูแลง่ายนะไม่แน่นนะครับโล่งเลยนะฮะไม่เคยติดแก๊สมาก่อนรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมีประกันชั้นหนึ่งเหลือด้วยนะฮะเออก็เราก็สามารถต่อประกันชั้นหนึ่งยาวไปได้เรื่อยๆนะครับมีแหลกหลังคาซันรูฟเอ่อมูลรูฟเนี่ยใช้งานได้หมดนะฮะเปิดหรือกระดกได้หมดเลยนะครับที่สำคัญคือคันนี้ยางใหม่ด้วยนะครับช่วงช่วงล่างเนี่ยก็ทำมาไม่นานนะฮะยางมิชลินปียี่สิบสองนะครับตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนมาต้องมีหมื่นกว่าบาทนะหมื่นหกหมื่นเจ็ดเลยเพราะเป็นยางใหญ่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะรถสีดำเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวตรงที่หูด้วยนะพับปรับได้หมดเลย แอร์ออโต้นะฮะสำหรับใครที่หารถราคาไม่แพงนะครับเอ้ยลืมบอกไปคันนี้ขับสองนะครับไม่ใช่ขับสี่ขับสองนะก็ดูแลดูแลง่ายหน่อยนะก็มันเป็นทรงรถ SUV อะนะ เอ่อมันจะ ใหญ่บึกบึนนะครับทัศนวิสัยดีการขับขี่นี่ดีเยี่ยมเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยดันคนได้เลยนะฮะ <laughs> ดันแบบดันท้ายนะครับเวลาขับใครใครขับช้านะเอาละสำหรับใครที่อยากจะดูคลิป แล้วนะครับก็ฝากกด Subscribe กันสักหนึ่งซับนะครับหรือก็กดไลค์คลิปนี้กันด้วย นะฮะอ่านะก็จะเป็นกำลังใจให้กับBigChornรถบ้านเองเนี่ยแหละครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองชมคลิปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้า escape ปีสิบเอ็ดคันนี้ครับตัวท็อป สองจุดสาม อืมนะครับแสนกว่าบาทไปฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้BigChornรถบ้านห่างหายไปนานเลยนะครับรถไม่มีนะฮะโอ้โหรถกลับมาแพงเฉยเลยผมงงเลย นะครับกลับมาแพงจริงต้องบอกว่าคันนี้ escape นะครับมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะราคาที่ผมขายเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมไปเช็คที่อื่นได้เลยสำหรับคนที่หา escape อยู่นะเอ้ยเราอยากจะดูรุ่นแรกเนี่ยมันมันมีนะขายอยู่แสนกว่าบาทอ่ะคุณผู้ชมลองเพิ่มงบนิดนึงนะฮะเอาตัวนี้ไปเลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะ นะครับสีดำเนี่ยหายากนะคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งเหลือด้วยนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล ที ตัวท็อปซึ่งตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยตัวท็อปเนี่ย เอ่อสำหรับเอ่อเครื่องสี่สูบเนี่ยจะน้อยนะรถน้อยต้องบอกว่า rare เลยนะปกติแล้วจะเป็นแต่ สามจุดศูนย์ นะครับอืมนะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวขับสองอ่ามีกาบมีอะไรครบหมดเลยนะครับมีแหลกหลังคาด้วยนะครับกันศาสตร์มีครบหมดเลย นะฮะอ่ะสีสันภายนอกเนี่ยมันเป็นสีดำเราดูเผินๆแล้วมันสวยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเอ่อพวกคราบขี้นกอะไรแบบนี้นะฮะบอกคุณผู้ชมนี้เลยคันนี้เคยอาบน้ำมาแล้วหนึ่งครั้งนะฮะเนี่ยก็มีพวก คราบแมงกระเด็นคราบหินกระเด็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยนะไฟตัดหมอกติดครบหมดเลยนะคุณผู้ชมครับ นี่ แกมเกิมสวยเลยนะนี่ยางใหม่คุณผู้ชมมิชลิน นะฮะไม่ใช่ว่าปีลึกนะปียี่สิบสอง ชุดนี้เกือบสองหมื่นนะคุณผู้ชมเอานี่กล้าพูดเลยนี่จานดูดูจานเบรกดิจานเบรกนี่แทบจะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยคุณผู้ชมครับ โอ้โห แสนหกห้าหูเหอนี่ติดหมด แอล อี ดี นะพับได้หมดเลยนี่กระจกเดิมๆเลย ภาษีหกแปดด้วยนะนี่ตรงนี้มีริ้วรอยนะ เยอะเหมือนกันนะก็มีริ้วแมวข่วนรอยเล็บรอยอะไรอ่ะ นะครับ คือรถมันเป็นสีดำอ่ะมันจะชัดเวลามีริ้วมีรอยเงี้ยแต่ผมชอบนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีนี่ อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้เขาเอาเอาแต้มมันน่าจะเคยแบบมีแบบ สะเก็ดหินดีใส่แล้วก็จุดๆเอาไว้จากเจ้าของเดิมนะนี่แหละหลังคาแคลิบอยนะแบกได้เลยใครอยากเที่ยวเหนือเที่ยวอะไรช่วงนี้ นะฮะ นี่ริ้วรอยมีแต่ว่าน้อยนะครับคือบางๆเนี่ยผมว่าขัดออกแน่นอนนะครับแบบนี้ นี่คราบน้ำ นี่ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับคุณผู้ชมเออฮะ แอล อี ดี นะแล้วก็จะมีตรงนี้ฮะ มันเวลาเราวางของข้างหลังเนี่ยเราจะต้องเอาพักตรงนี้นะเวลาเนี่ยก็จะมีริ้วรอยเยอะ แต่รถคันนี้ไม่เคยชนหนักเลยเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับนี่มีเอ่อตัวสะท้อนแสงด้วยนะอืมยางเยิงใหม่แบบนี้คุ้มเลยนะคุณผู้ชมประหยัดไปได้เลยถ้ากับซื้อรถเนี่ยประมาณแสนแสนต้นน่ะนะครับบวกของบวกอะไรยางเยิงต่างๆนี่ดิสเบรกสี่ล้อนะอืมเขาผมเขาเบรกหนาตึบอยู่ข้างในนะครับ นี่ให้ดูเลยจ้าจ้ารถสวยคุณผู้ชมคือสวยบอกสวยนะฮะ แต่ต้องบอกว่าสีเรามีริ้วรอยนะครับแต่ไม่เคยชนหนักเลยครับคุณผู้ชมครับ อืม โอ้โหดูภายในอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูอ่ะอุบไว้ก่อน นะฮะนี่นี่มีรอยแมวข่วนแต่รอยบางๆนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นรอยแบบเข้าปงเข้าป่าลุยต้นมงต้นไม้นะว่าดูจากลักษณะแล้วมัน มันมีรอยแบบยาวๆแต่ว่า บางๆคุณผู้ชม นี่สิบเอ็ดมกราคมหกแปดเลยโอ้โห ต่อภาษีให้เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหนี่นี่ โอ้โหยางโคตรกิ๊ก ไม่ใช่ยางแบบหลิงหลงพวกยางจีนนะเอ้ยแต่ไม่ไม่ได้ด้อยค่านะครับคือมันก็ตามราคานะฮะตามงบตามอะไรแล้วกันแต่ว่าคันนี้เป็นมิชลินนะ คือต้องบอกว่าไม่ถูกนะคุณผู้ชม เอาละริ้วรอยมีรอบคันเหมือนกันนะบอกคุณผู้ชมไว้อย่างนี้นะครับไฟตรงไฟตานี่ใหม่กิ๊กเลยสวยเลยนะครับไฟตัดหมอกใช้ได้ครบเลยเอาละเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่ภายในกันเลย คุณผู้ชมครับเปิดประตูออกมาแล้วนะโอ้โหภายในนี่ มันโคตรสวยเลยนะคุณผู้ชมครับ โอ้โหเดิมสนิทเลย คุณผู้ชมครับ หนีไม่ออกหรอกฮะสำหรับสายพ่อบ้านหรือสาย SUV นะครับที่ต้องการรถสมรรถนะดีเยี่ยมนะฮะไมล์อยู่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับคุณผู้ชม แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะ นี่คือรายการล่าสุดนะครับ นัดหมายครั้งต่อไปสามเจ็ดหกเจ็ดตอนที่ สามแสนหนึ่งพันแปด ร้อยสี่สิบแปด นะครับ เข้าศูนย์ตลอดคุณผู้ชมวิทยุเดิมๆ book service มีครบเลย book service นี่เข้าศูนย์ตลอดนะไม่เคยเข้าอู่นอกเลยจนล้นนะคุณผู้ชมเข้าศูนย์จนปัจจุบันนี้นะฮะวางแก้วอือ ชาร์จแบตนะครับใส่เหรียญนะฮะ ตรงนี้ วางของนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว โอเคโอเคโอเคอ่ะวางโทรศัพท์นะฮะ นี่เล่มนะครับมือเดียวไปแดงเปิดไม่ได้นะครับถ้าเปิดนี่คลิปนี้ลงไม่ได้เลยนะครับ YouTube ไม่ให้ลงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องเกียร์ดี ไม่มีรอฮะ โอ้โหโคตรนิ่งนะครับแอร์ออโต้ โอ้โห โอ้โหเครื่องเงียบด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันนะฮะอ่าโอเคนะฮะอันนี้ไฟตัดหมงตัดหมอกเดี๋ยวมาให้ดูก่อนแล้วกันของเล่นอยู่ตรงนี้ครับทีเด็ด นะครับซันรูฟนะครับ moonroof นี่กระดกเมื่อกี้กระดกนะ อ่ากระดกอันนี้ไล่อากาศบางทีใครเอาทุเรียนมาใส่หรือใครตดนะฮะ <laughs> เออนี่ คือใช้ได้หมดสมบูรณ์นะครับน้ำไม่เข้าไม่รั่วไม่ซึมด้วยนะฮะอืม นี่แหละฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปแก่งกระจานก่อนนะรีวิววันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไปแก่งกระจานเลย ก็เช็คระบบเรียบร้อยแล้วเดินทางไกลน้ำท่าปกติสมบูรณ์ดีสมบูรณ์มากเลยคือต้องบอกว่าถ้าติดแก๊สนี่จบเลยนะเป็นรถที่ใช้ยาวๆได้เลยนะครับอะไรเยอะคุณผู้ชมฟอร์ดอะไรเยอะนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับเบาะคู่หน้าก็ประมาณนี้นะนี่เดี๋ยวให้ดู book service อยู่ในนี้ นี่อยู่ในนี้หมดเลย แหมมือเดียวอ่ะเดี๋ยวขึ้นเป็นภาพนิ่งเอาไว้ในช่วงท้ายแล้วกันนะ โอเคนะถุงลมคู่หน้านะครับนี่ตรงนี้มี cruise control นะแต่ว่าตอนนี้ผมกดใช้ใช้ไม่ไม่ได้นะหรือว่าผมกดไม่เป็นก็ไม่รู้แต่ว่าเอ่อ multifunction ฝั่งนี้ใช้ได้หมดเลยนะเพิ่มลดเสียงอะไรเงี้ยเปลี่ยนเอ่อเอ่อ mute อะไรเงี้ยได้หมดนะฮะเบรกมงเบรกมือนี่ดึงแก๊กเดียวอยู่ นะครับ อืมอันนี้ก็จะเป็นพับกระจก ข้างนะครับ ฝั่งนู้นก็พับ ใช้ได้หมดเลยคุณผู้ชมครับ ถือว่ารายละเอียดค่อนข้างดีนะตัวเบาะก็ ยังสภาพดีเลยทีเดียวนะอันนี้ก็จะมีปรับก้นนั่งนะให้มันลาดให้มันต่ำนะนี่แอร์แบ็กเห็นไหม นี่เฮ้ยตรงนี้น่าจะถุงลมสี่ตัวนะ เออได้ถุงลมสี่ตัวนี่จะมีน่าจะมีข้างด้วย เฮ้ยอันนี้ปรับไงวะ อ่าช่างมัน <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอชมเลยเอ้ยไม่รอชมดิก็ได้ชมอยู่แล้วนะฮะอ้าวโอเคนะก็เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในด้านหลังนะครับอืมนี่ผมติดเครื่องอยู่ด้วยเฮ้ยเครื่องเงียบจัดไม่รู้เรื่องเลย เครื่องก่อนโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในด้านท้ายกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อกันในด้านหลังกันนะฮะกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยนะครับ central lock ใช้ได้หมดเลยกุญแจรีโมทเนี่ยมีให้ถึงสองดอกเลยนะฮะแต่ว่ารีโมทเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะตามสภาพไปนะครับขายไม่แพงคุณผู้ชมลองเช็คราคาได้เลยนะครับตรงนี้เบาะพับได้นะพับได้เอ่อประมาณเจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบ สามสิบนะไม่ได้พับเยอะ นะครับเอ่อข้างหลังกว้างขวางเป็นรุ่นที่ปรับปรุงแล้วนะฮะจากรุ่นก่อนนะครับกว้างกว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ ที่วางแก้วก็มีเหมือนกันนี่นี่โอ้โห โอ้โหลำโพงเนี่ยมีมาให้นะครับมีไอตัวทับทิมมาให้ด้วยท้อแสงแล้วเปิดประตูนะครับไฟติดทุกดวงเลยนะครับนะคู่หน้าก็ติดนะไฟสองแผงที่นะครับเออบังแดดลืมเลยเมื่อกี้ นี่ฮะอ่ะบังแดดก็มีหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ดูไว้นะใคร ใครใครดูไว้อนาคตเป็นรถพ่อบ้านหรือว่าเกษียณนะฮะเอารถแบบนี้ไว้ลุยไว้เที่ยวนะครับ ดีนะครับใหญ่สมรรถนะดีแล้วก็แข็งแรงบึกบึน ดุดันไม่เกรงใจใครอ่าฟอร์ดฟอร์ดนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันต่อในด้านหลังกันนะครับนี่ก็มีที่วางแขนนะไม่เมื่อยคุณผู้ชมเนี่ยระดับดีมากเลยตรงเนี้ยคือไม่ใช่ว่าต่ำไปหรือสูงไปเนี่ยอยู่ในเหมาะกับคนไทยนะฮะดีจริงๆนะฮะโอเคไปดูกันต่อในด้านหลังกันนะก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะครับเอ่อคลิปนี้จะห้องเครื่องเป็นอันสุดท้ายเลยอ่าโอเคปะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างเล็กก่อน เออหน้าต่างเล็กเปิดได้หมดเลยนะครับโช้คเชิร์กแน่นหมดนะครับแต่โช้คไม่กี่ตัวคู่ไม่กี่บาทนะครับ อ่านี่เปิดเข้ามาหยิบของ เอ่อง่ายๆนะครับเอออันนี้สำหรับหยิบของชั้นหนึ่งแล้วนะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดท้ายแบบหยิบแบบต้องหยิบของใหญ่นะครับเออมันจะมีที่เปิดสองอันตรงนี้อือฮึนี่มีกล้องด้วยนะ นะครับแต่ว่ามันเป็นกล้องที่ติดกับ กระจกข้างหน้านะครับเราสามารถซื้อแล้วก็มาเสียบปลั๊กได้เลยนะครับนี่กว้างขวางมากคุณผู้ชมครับ เออให้ดูนี่ มือเดียวจะลำบากหน่อย เอ้ย เอ้ยโอ้ยติดนี่ติดนี่ติดนี่คุณผู้ชมแป๊บนึงนะ เอาล่ะคุณผู้ชมยางอะไร ไม่เคยลงพื้นคุณผู้ชม นี่ ลายเส้นโอ้โห ไม่เคยลงพื้นไม่เคยแก๊สนะฮะสุดยอดดิ แม่เจ้า แม่เจ้าโว้ยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีที่ชาร์จแบตด้วยนะคือแนวแคมปิ้งเนี่ยไม่ได้ลุยเยอะนะแบบนี้ไปผมว่าเหมาะสมมากเลยนะครับวางของข้างหลังได้เยอะมากนะครับหรือลูกสองนะครับข้างหลังนี่นอนเล่นกันได้เลยนะครับแต่ก็อันตรายแหละเวลาขับนะครับเอาไว้เล่นกันตอนนอนนะฮะตอนจอดอะไรอย่างนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ สำหรับในด้านท้ายนะก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในห้องเครื่องกันเลยนะครับผมกับเจ้า escape สองจุดสาม ปีสิบเอ็ดมือเดียวไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันจุดสุดท้ายนะฮะมาดูกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะฮะก็ห้องเครื่องเนี่ยเป็นแบบเครื่องยนต์มันเป็นสี่สูบนะครับก็ทำให้ตรงนี้โล่งเลยนะฮะถ้าเป็นหกสูบตรงนี้นี่นู่นเลยเนี่ยนู่นเลยนะแน่นเลยนะครับพอสี่สูบเนี่ยมันก็เลยว้าวเลยนะครับนี่รอเย็นเท่าไหนเท่านั้นไม่ยุบไม่หายนะครับดูคานหน้าซะก่อน เดิมสนิทคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไล่ไปให้ดูนิดนึงนะ อ่าน็อตมีแกะนะครับก็ คือแกะทำสีอะนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ทดลองขับได้นะครับจนกว่าจะพอใจนะครับนี่BigChornแบบนี้เลยนะครับไม่พอใจไม่ต้องเอาไป ครับมาทดลองขับได้เลย คือรถมันดีอะผมมั่นใจเลยมันขายตัวมันเองนะวันนี้รถสวยจริงๆ สวยจัดนะคุณผู้ชม จัดจริงๆ นี่ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับ ที่ผมไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะฮะจริงๆควรจะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดพอนะเพราะว่าเจ้าฟอร์ดตัวนี้เนี่ยเอ่อ อี ซี ยู เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วคุณผู้ชม อันตรายนะฮะอันตรายเลยนะครับเพราะฉะนั้นผ้าจะเช็ดรูปน้ำมาสำหรับใครที่สนใจรับไปดูแลต่อนะครับตรงส่วนผมก็ประมาณนี้พอนี้เท่านี้พอครับยุ่งกับภายนอกก็พอนะครับ อ่ะโอเคนะสำหรับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะนี่นี่คอย คือตัวเนี้ยเวลาคอยเสียอะไรเปลี่ยนง่ายมากคุณผู้ชม เปลี่ยนง่ายสุดๆเลยนะฮะทำเองได้นะครับปลุกความเป็นช่างในตัวคุณ <laughs> แต่ว่าซื้อมาสำรองไว้ติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะครับอ่าฮะโอเคนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับรถ SUV ไซส์ใหญ่ปีใหม่ ราคาไม่แพงคันนี้นะครับ ก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้า escape นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมาสรุปกันนะครับ นี่ผมขึ้นรถมาแล้วนะฮะเพราะว่าร้อนไม่ไหว เดี๋ยวเปิดกระจกเป่าผมหน่อยเพิ่งสระหัวมา มันไม่ค่อยแห้งดี อ่าโอเคก็มาสรุปกันนะครับโอ้โหแสบตาคุณผู้ชมไปปิดดีกว่า โอ้โหตายตายอย่างนี้คุณผู้ชมตายเลยเอาละครับมาสรุปนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคานะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับ เอฟ ซี เนี่ยผมรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับแล้วก็ ลดให้ได้สำหรับใครที่อยู่ไกลนะต่อรองได้นะฮะไม่มากนะครับแต่ว่าลดให้กันไปนะสำหรับใครที่หาอยู่นะ อยากให้ผมเช็คราคาก่อนเลยนะครับอาจจะมีถูกกว่านี้บ้างนะครับแต่ว่าคุณต้องซื้อไปซ่อมนะครับคันนี้สภาพดี อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองแล้วกันนะครับมาลองมาติมาเลยมามาต่ออะไรกันเออ ถ้าเกิดว่าลดให้ได้ก็ลดนะครับลดไม่ได้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้นะตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ผิดหวังนะฮะรถสีดำคันนี้มีปหนึ่งเหลือด้วยภาษีหกแปด นะครับรถรายละเอียดดีนะครับพวงมาลงพวงมาลัยยังสวยอยู่เลย นะครับสันลงสันรูปสมบูรณ์นะนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปแก่งกระจานน่าจะทำคลิปสั้นๆเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะเผื่อใครอยากจะเห็นสมรรถนะของเจ้าคันนี้นะครับคันนี้เติมน้ำมันประหยัดมากด้วยนะครับคือดูเหมือนรถมันใหญ่แล้วมันหนักแล้วเครื่องสองสามจะแบกไว้คันนี้ถือว่าประหยัดนะคือต้องบอกว่าถ้ามันเป็น สามจุดศูนย์ นี่ผมก็ไม่กล้านะคุณผู้ชมไม่กล้าจริงเพราะว่ามันกินน้ำมันความร้อนนิ่งปกติแล้วรถคันนี้ service มันดีนะครับคือเรา ดูจากประวัติของเขาเนี่ยมันมันดีมากเลยคุณผู้ชมแล้วคันนี้ Airbag สี่ใบนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะขับไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยนะ ก็ช่วงลงช่วงล่างดีหมดเลยนะคุณผู้ชมก็ดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับตอนนี้ผมออกจากบิ๊กซีแล้วโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับแหลกราคาพร้อมเลยนะครับสมรรถนะดีเยี่ยมเลย SUV ดีๆนี่เองนะปีสิบเอ็ดรถใหม่มากนะคุณผู้ชมไฟติดทุกดวงนะครับภายในภายในไฟติดหมดเลย เอาละครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะฮะดูรถที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับต่างจังหวัดส่งได้ทุกจังหวัดเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็ขอฝากเจ้า Ford Escape คันนี้ไว้ด้วยนะครับก็ วันนี้รีวิวค่อนข้างนานนะคลิปนี้ยาวมากงั้นผมต้องลาไปก่อนนะคุณผู้ชมวันนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับมีภาพนิ่งอยู่ช่วงท้ายคลิปด้วยครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับบ๊ายบาย